กล้วยปิ้งนะครับ น่าทานมากเลย ลูกละสิบบาทนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัดแขกนะครับ สีลมซอยยี่สิบนะครับ ดูอาหารตรงนี้นะครับ น่าทานมากเลย ขายถูกนะครับ กล่องละยี่สิบห้าบาทเอง ขนมไทยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ น่าทานทุกอย่างนะครับ ตลาดคึกคักมากเลยนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับ ตรงนี้ขายพวกปลอกหมอนผ้าปูที่นอนนะครับ ปลาทอดกรอบๆนะครับ ตรงนี้เยอะเลย มีพวกปลาเก๋าปลานิลนะครับ ข้าวโพดก็น่าทานครับ ข้าวโพดนะครับ มาจากเมืองกาญนะครับ ขายฝักละสิบห้าบาทนะครับ
นะคะสวัสดีค่ะเลือกได้นะจ๊ะ
ดอกไม้นะครับ ดอกไม้สวยๆ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะครับ ตรงนี้สวยมากเลย มาดูของหวานนะครับ ตรงนี้เป็นกล้วยเชื่อมมันเชื่อมนะครับ กล่องละสามสิบห้าบาทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบัวลอยนะครับ แล้วก็ปลากิมไข่เต่า ปลากิมไข่เต่าก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ บัวลอยสามสิบ ถ้าใครจะซื้อเคสโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็มีขายนะครับ ขายหนึ่งร้อยนะครับ ชิ้นละหนึ่งร้อย มีทุกรุ่นนะครับ มาโซนนี้จะเป็นขายพวกผลไม้นะครับ ก็จะมีมะม่วงแอปเปิลมะละกอนะครับ มะม่วงนะครับ มังคุดนะครับ มังคุดโลสี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ โลละห้าสิบบาท โซนนี้ผลไม้เยอะนะครับ มีทุเรียนก็มีนะครับ เสื้อผ้าสวยๆก็เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ ขายราคาไม่แพงนะครับ ร้านนี้ขายถูกมากเลยนะครับ เสื้อยังใหม่อยู่เลย ตัวละยี่สิบนะครับ ป้ายเขาบอกว่าตัวละยี่สิบนะครับ ร้านนี้
มาใส่ถ่านได้ ค่ะ เอาตัวนี้
ร้านนี้ขายหลายอย่างเลย มีฟองน้ำล้างจาน มีหวีนะครับ มีดตัดเล็บ ที่ติดผมนะครับ มีหลายอย่างเลยตรงนี้นะครับ ขายสิบยี่สิบบาทนะครับ ไข่ชะอมกับปลาทูทอดนะครับ น่าทานมากเลย กระเป๋าเขาทำสวยมากเลยตรงนี้นะครับ เป็นกระเป๋าสานด้วยพลาสติกนะครับ เป็นงานฝีมือนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับตรงนี้นะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ ใครจะมาก็มาได้นะครับ ตลาดเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงนะครับ ถึงประมาณสิบโมงนะครับ ตลาดตรงนี้ ตรงนี้ก็ขายพวกไม้มงคลต่างๆนะครับ
เข้าใจนี่คือทุกอย่างเลยนะ รวมกันได้เลยทั้งสามร้าน แต่ว่าติดป้ายไว้อันเดียว ขอบคุณนะครับ
ส้มสายน้ำผึ้งนะครับเขาขายโลละสี่สิบบาทนะครับตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ก็ผลไม้เยอะเลย ฝรั่งกิมจูโลสามสิบห้านะครับ น้ำดอกไม้โลละยี่สิบห้าบาทนะครับฝั่งนี้ ตรงนี้ร้านเจเปิ้ลนะครับ ข้าวคลุกกะปิแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มีนะครับ ของกินเยอะนะครับ ตลาดตรงนี้ ซาลาเปาสั่งให้นะครับ น่าทานมากเลยตรงนี้
เอาอะไรดีจ๊ะ ทำเองทุกอย่างจ้ะ หกสิบจ้ะ
ได้กลิ่นหอมๆมาแต่ไกลนะครับ
ตัวร้อยยี่จ้ะ
ไก่ย่างนะครับ น่าทานมากเลย
จ้ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
เหมาเหมาไปงานก็ได้จ้ะ
น้ำลายไหลเลยครับตรงนี้
คราวที่แล้วเขาเหมาไปงาน กฐิน
กินกับส้มตำนะครับ จะอร่อยมากนะครับ
ไปย่างให้เขากิน แป๊บเดียว หมด
ตรงนี้เป็นกุ้ยช่ายนะครับ มีสองราคา ห้าสิบห้าบาทกับ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้ขนมไทยนะครับ มีหลายอย่างให้เราเลือกนะครับ